ครับ สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง P'Tery Study in USA อีกครั้งนะครับ ก็ไม่เจอกันนานครับ วันนี้ topic ก็จะเป็น topic ที่ค่อนข้างยอดฮิตเหมือนกันนะครับ กับ topic ที่ว่า อยู่อเมริกาเนี่ยจำเป็นต้องมีรถหรือเปล่านะครับ หมายถึงรถยนต์ส่วนตัว นี่ก็จะขอเล่า background ของของพี่ก่อนแล้วกันก็คือว่า พี่อะไปเรียนปอโทใช่ไหมเทอมแรกก็คือไปเข้าอ่าเทอม fall นะครับ มันเปิดเทอมประมาณอ่า September เนาะก็คือ อ่าก็เป็น ปกติอะอยู่เมืองไทยเนี่ยเราก็ อ่าไม่ได้ใช้รถอะไรเป็นเป็นพิเศษอยู่แล้วครับช่วงช่วงเรียนหนังสือช่วงเรียนปริญญาตรีก็อยู่หอนะครับอยู่หอแล้วก็ อ่า กิจวัตรอะไรในมหาลัยก็อยู่ประมาณนั้นแหละนะก็มันไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้รถก็คือถ้าเดินทางจากหอไปหาลัยก็ อ่าใช้รถกระป๋อนะครับมันมีรถกระป๋อหรือบางทีก็เป็นอ่าจักรยานแล้วก็ไปไหนมาไหนก็คือใช้ นะครับรถบัสธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะงั้นก็คือค่อนข้างคุ้นชินกับวิถีชีวิตแบบนักศึกษานะครับตอนนั้นก็คือไม่ไม่ไม่ได้ใช้รถส่วนตัวอะไรนะครับ ทีเนี้ยไอเดียแรกก็คือตอนไปที่เรียนที่อเมริกาเนี่ย อ่าก็ไปเข้าเทอม fall เนาะอย่างที่เราไป ไอเดียของเราเนี่ยมันก็จะยังติดอยู่มากับอ่าวิธีคิดแบบ อ่าแบบเมืองไทยอะเนาะแบบเราก็โตมาที่นี่ก็คือเรื่องรถส่วนตัวเนี่ยมัน ก็คิดว่าไม่จำเป็นนะครับก็คือไม่ได้มีความคิดว่าต้องแบบ ซื้อรถอะไรเลยอะไรเงี้ย ทีเนี้ยอ่า ด้วยตัว ลักษณะลักษณะของเมืองก่อนดีกว่าอเมริกากับไทยอ่ะมันค่อนข้างต่างกันนะครับเมืองที่ไปอยู่เนี่ยมันก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะ อ่าแยกเป็นเงี้ยโซน downtown นะครับก็จะมีร้านค้าอะไรเงี้ยเป็น downtown ร้านขนมอาหารทั่วไปนะครับมี restaurant อะไรเงี้ยแล้วก็ติดกับมหาลัยอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นโซนพวกอ่า ห้างอย่างเงี้ยห้างค้าปลีกขนาดใหญ่อย่างวอลมาร์ทนะครับ อ่าหรือที่นู่นก็มีอ่ามี Econo Food ด้วยอย่างเงี้ย คือมันก็จะอยู่ห่างออกไปนึกออกไหมมันมันจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน อ่าเมื่อกี้ไปเช็คใน Google Map แล้วก็คือมันห่างจากตัว ที่พักอ่ะที่เป็นที่พักของมหาลัยอ่ะประมาณ อ่าประมาณ สามจุดหก ไมล์ก็ประมาณประมาณหกโลนะครับแต่ว่าแต่ว่ามันจะมีอ่ารถ shuttle ของมหาลัยนะครับวิ่งรับส่งระหว่าง อ่าตัว มหาลัยกับตัว ห้างนะครับอ่าเผื่อนักศึกษาไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยรู้สึกความถี่มันจะมาทุกทุกชั่วโมงหรือทุก ทุกชั่วโมงหรือทุกสองชั่วโมงนะไม่แน่ใจมันมันแล้วแต่วันด้วยนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยอ่าช่วงเปิดเรียนเนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตอย่างนั้นแหละก็คือตื่นเช้ามาไปเรียนอะไรเงี้ยไปเรียนแล้วก็วนอยู่งั้นอะเล่นกีฬาออกกำลังกายในยิมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแล้วก็ เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือจะไปซื้อของที่พวกวอลมาร์ทพวกอ่าอีโคโนห้างช็อป ขนาดใหญ่เพราะมันมันมันถูกกว่าไงซื้อแบบซื้ออ่าพวกเสบียงมาตุนนะครับแล้ววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะทำกับข้าวใส่กล่องตุนไว้นะครับแล้วก็วันธรรมดาเนี่ยเราก็แทบไม่ต้องทำนะครับก็เอาอ่าที่ทำไว้อะมาเวฟอุ่นกินนะครับเพราะมันค่อนข้างยุ่งนะครับวิถีชีวิตก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะ นั่งรถมหาลัย shuttle ของมหาลัยไปอะไรเงี้ยหรือบางทีก็อาจจะติดรถเพื่อนไปอย่างเงี้ยครับแต่ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นประจำ แล้วก็รู้สึกเทอมแรกเนี่ยก็ซื้อจักรยานด้วยนะครับ ก็เคยก็อย่างเงี้ยใช้ชีวิตก็เคยเคยปั่นจักรยานไปด้วยไปไปวอลมาร์ทไปอะไรเงี้ยแล้วก็ หิ้วถุงใส่แฮนด์จักรยานแล้วก็ขับกลับนะครับก็หกโลเงี้ย <laughs> มันก็มันก็มันก็ได้ครับก็ช่วงไปก็เหนื่อยหน่อยเพราะมันจะต้องขึ้นเนินแต่ช่วงกลับก็มันก็ ทางมันลาดลงนะฮะก็ เออลู่ลมลงมาถึงหอพักก็ไม่ก็เหนื่อยชีวิตก็จะเป็นเงี้ยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า ตอนนั้นนะไม่ได้รู้สึกว่ามีความจำเป็นต้องใช้รถนะครับ ทีเนี้ยมันมามีจุดเปลี่ยนอยู่นิดนึงก็คืออ่าเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่นะครับ เพื่อนรุ่นพี่คนนี้เป็นคนซาซาอุนะครับอ่ามามาเรียนปอโทอ่าภาควิชาเดียวกันนะครับวิศวกรรมเคมีคือเขามาเข้าเทอมเทอมสปริงนะครับก็คือเปิดเทอมมกราแต่เขามาเข้าอ่า ก่อนก่อนตัวพี่ปีหนึ่ง ก็คืออ่าปีแรก spring ถึง December ก็คือปีหนึ่งปอโทมันเรียนสองปีเนาะปกติก็คือถ้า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 ทำตามเกณฑ์เขาก็คือสองปีนะจะจบ แล้วก็อ่าอีกปีหนึ่งก็คือเริ่ม อ่ามกรานะครับแล้วก็ กันยาพี่ก็มาอย่างเงี้ยแต่ อ่าถึง December ธันวาอย่างเงี้ยเขาก็จบ เสร็จ thesis เรียบร้อยแล้วทีเนี้ยเขาก็จะกลับบ้านไงก็คือจะเห็นว่ามันมีเหลื่อมกันกับพี่นิดนึงนะครับ นะครับแต่ว่าภาควิชามันไม่ได้ใหญ่ไงเขาอยู่ในนั้นก็รู้จักกันอะไรเงี้ยถึงแม้เขาจะมาก่อนปีหนึ่งก็ตาม เราก็ค่อนข้างแบบเออ อ่ารู้สึกอ่าก็ก็รู้จักกันนั่นแหละ <laughs> ก็ถูกโฉลกกันทีเนี้ยแล้วก็เดือน December เขาต้องกลับประเทศไงเขาเรียนจบแล้วใช่ไหมเขาจะกลับซาอุแล้วเขามีรถอยู่คันหนึ่งนะครับเป็น Ford Focus ปีสองพันสามนะครับ สองพันสาม Ford Focus ปีสองพันสามเครื่องเครื่องนี่อ่า เครื่องนี่ สองจุดสาม ลิตรนะเครื่อง สองจุดสาม ลิตรเอ่อเบนซินอันนี้ก็ รู้สึกมันไม่มีในไทยนะเครื่องมันใหญ่นะครับถ้า Ford Focus นี่มันจะ หนึ่งจุดแปด อย่างเงี้ยใช่ไหมที่เมืองไทยสมัยนั้นนะอันนี้ไม่แน่ใจแต่แต่ที่อเมริกามันมีเครื่องสูง สองจุดสาม ลิตรนะครับก็คือเครื่องค่อนข้างใหญ่ ทีเนี้ยเขาก็เลยต้องขายไงเขาเลยมาถามว่าเอย you สนใจไหมอะไรเงี้ย เออประมาณว่าจะขาย เขา รถคันนี้ก็คือมันค่อนข้างสภาพดีมากเลยนะครับทุกอย่างดีมากเป็นรถปี สองพันสาม ก็จริงตอนนั้นไปเรียนปี สองพันเก้า แล้วนะก็เป็นรถอายุ หก ปีอะแล้วสภาพมันค่อนข้างดีมากนะครับแต่ว่าอ่าเราก็วิ่งแค่ ห้าหมื่น ไมล์เอง ห้าหมื่น ไมล์ ห้าหมื่น ไมล์ใช่ถือว่าน้อยมากนะ <laughs> คือห้า ห้าหมื่น ไมล์เนี่ยสภาพยังดีแต่ว่ามันมี defect นิดนึงตรงที่อ่ามันเคยไปชนหนักมาแต่ว่าประกันอะไรซ่อมแล้วนะครับที่นู่นเนี่ยที่นู่นเนี่ยเขาจะมีการเช็คประวัติรถยนต์เลยมันจะมีเว็บชื่อว่า Kelley Blue Book Kelley Blue Book นะครับ Kelley Blue Book สมัยนั้นก็คือเรากรอกตัวถังรถเลขตัวถังรถเข้าไปเนี่ยมันจะมีประวัติการซ่อมการชนออกมาหมดเลยก็คือคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะครับแต่ก็คือว่ามันซ่อมเคลมอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถ้ารถมีประวัติอ่ะมันเวลาไปขายต่อมันจะราคามันจะ drop ลงนิดนึงแต่ตัวพี่ก็คือดูสภาพรถดูอะไรมันโอเคมากเลยใหม่อะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่คือก็ด้วยความที่เราไม่คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องมีรถอะไรเงี้ยไงเพราะเราก็ใช้ชีวิตแบบ นักศึกษาแบบเอ่อนะครับเหมือนที่เมืองไทยอ่ะมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาตอนแรกเขามาประกาศขายก็คือ สามพันห้าร้อย นะที่มาบอกอ่ะ สามพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ เราก็เลยคิดว่าเออมันไม่จำเป็นก็ไอ้นี่ไปเขาก็คิดว่าเขาคงไปขายคนอื่นอะไรเงี้ย ก็บอกบอกไปเสร็จเข้าไปนะครับ แล้วก็ พอผ่านไปสักสักพักหนึ่งอ่ะคือเขาก็เริ่ม รีบแล้วไง <laughs> เพราะว่าเขาจะกลับอยู่แล้วแต่เขายังคือเตรียมตัวทุกอย่างเรียบร้อยแต่เขายังขายรถไม่ได้นะครับช่วงท้ายๆวันท้ายๆมาเขาก็เลยมาบอกเอ้ยเอาเอาหรือเปล่าเดี๋ยวให้พิเศษเลยนะครับคัดราคาเลยเหลือสองพันห้าร้อยอย่างเงี้ย เออเราก็เลยแบบ เออด้วยความแบบรถมันก็ดีด้วยไงแล้วมันก็ เอออยากช่วยเขาด้วยแล้วก็คิดว่ามันก็ทำให้เราสะดวกขึ้นนะครับเวลาเราต้องไปซื้อของไปอะไรเงี้ยเราก็ประหยัดเวลาขึ้นนะถ้ามีรถแล้วแล้วที่สำคัญมันไม่มันไม่ได้แพงนะค่า เอออย่างราคาเงี้ยเทียบเป็นเงินไทยมันก็ไม่ถึงแสนใช่ไหมสองพันห้าเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็สภาพดีก็ซื้อไว้ก็ดีนะครับ ก็เลยซื้อไว้นะครับแล้วก็ชีวิตมันเปลี่ยนเลย <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ตั้งแต่มีรถคือชีวิตมันเปลี่ยนก็คือมัน ไม่ได้ไปทะเลถลายเที่ยวอะไรนะแต่คือชีวิตคุณภาพชีวิตแบบมันดีขึ้นชัดเจนเลยนะครับก็อย่างที่อย่างเราต้องปั่นจักรยานเราต้องไปรอรถ shuttle วันหยุดใช่ไหมถ้าไปซื้อของเงี้ยโอ้โหกว่าจะรอรถไปกว่าจะรอรถกลับกว่าจะซื้อของเสร็จมันเสียไปครึ่งวันอย่างเงี้ยเรามีรถอย่างเงี้ย <laughs> เราก็ขับไปเลยนะครับแล้วก็อ่ามันไม่ได้แง่นั้นแง่เดียวคือมัน คือระบบวัฒนธรรมอเมริกาเนี่ยมันมันดีไซน์ให้มันต้องมีรถอะ คือถ้ามีรถแล้ว ไม่ใช่ต้องอะคือถ้าไม่มีรถพูดงี้ดีกว่ามันก็อยู่ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะรู้จักอเมริกาจริงๆเนี่ยคือ ควรจะมีรถนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าอ่าอย่าง เมืองหรือจุด จุดที่มันเป็นจุดที่มันเป็นแลนด์มาร์กเงี้ยสมมุติเราอยากไปเที่ยวหรืออยากไปอะไรเงี้ยมันจะอยู่ค่อนข้างห่างกันไง <laughs> อเมริกาประเทศมันแผ่ออกมันกว้างใหญ่ไพศาลหรือแหล่งช้อปปิ้งหรือแหล่งอะไรเงี้ย เออแล้วตั้งแต่มีรถเนี่ยมันก็คือไปเมือง ใกล้ๆได้หมดเลยไปมาแครตเมืองใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปสองชั่วโมงไปมิลวอกกี้อะไรเงี้ย เออก็เที่ยวเก็บแถวนั้นแล้วก็บางทีนะครับแบบทำ research หรือเรียนเครียดๆอย่างเงี้ยดึกๆ ก็กิจวัตรพี่เลยก็คือไปขับรถเล่นนะครับตอนกลางคืนหรือตอนเย็นเนี้ยก็ขับไป คนเดียวนะครับชมเมืองชมบรรยากาศไปรู้สึกโหชีวิตแล้วน้ำมันคือน้ำมันที่นู่นมันก็ไม่ได้มันไม่ได้แพงมากนะครับมันก็ อ่าอ่ามันก็พอ afford ได้นะครับแล้วก็ถนนหนทางเนี่ยมันน่าขับมากมันกว้างใหญ่ถนนสวยเรียบเข้าโค้งอะไรเข้ามุมแบบแล้ววิวสองข้างทางเนี้ยมัน เออมันดีมากอ่ะแล้วก็ ก็เลยเออ ค่อนข้างจะ อ่าเปลี่ยนชีวิตเหมือนกันไอเนี้ยนี่นี่คือรถรถอ่า Ford Focus นะครับคันแรกที่ซื้อที่อเมริกา สองพันห้าร้อย เหรียญก็คือตั้งชื่อด้วยว่าเทอร์โบนะครับก็เป็นเวลาเรียนจบเนี่ยก็คือขับรถจาก ฮอร์ตันมิชิแกนลงมาที่บัลติมอร์ด้วยก็คือย้ายนะครับมาอยู่กับแฟนในตอนนั้นนะครับที่บัลติมอร์ก็คือขับทำ road trip นะครับแล้วก็ผ่านเนี่ย แมคคินนอนะครับเกาะแมคคินนอนะครับข้าม ไอ สะพานแมคคินนอนะครับเขียนเขียนต่างกันนะครับแต่อ่านแมคคินนอเหมือนกันเนี่ยก็ ก็เป็นที่ เวลาเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะมาพูดเรื่อง road trip ดีกว่าเออ นะครับก็คือมันอ่าเรามันเป็นวัฒนธรรมอ่ะเออเราจะได้ road trip ด้วยอย่างเงี้ยเออมันดีมาก นะครับแล้วก็ ทีเนี้ยมาอยู่บัลติมอร์ก็ บัลติมอร์ต้องแล้วใหญ่เลยก็คือมันเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าฮอร์ตันถูกไหมแต่ว่า มันก็จะอีหลอบเดิมอ่ะไอ้ห้างอะไรที่ใหญ่ๆอ่ะห้างค้าปลีกที่มัน ใหญ่ๆหรือห้างใหญ่ๆที่ของมันถูกที่เราซื้อเยอะๆถูกมันก็จะอยู่รอบนอกอ่ะ <laughs> แล้วบัลติมอร์มันเมืองใหญ่ไง คือ เออ การที่เราจะมามันไกลกว่าฮอร์ตันอีกอะถ้าเราจะไปซื้อของอะใช่ไหมเพราะ การที่เราจะมานั่งรถเมล์รถอะไรเงี้ยมันก็มีนะตอนตอนแรกก็เคยนั่งรถเมล์กันแต่มันก็พาอ้อมกว่าจะไปถึงเสียเวลามากเลย แล้วก็พวกรถอ่ารถ subway รถใต้ดินมันก็ไม่ครอบคลุมไงที่บัลติมอร์เงี้ยเออ มันก็ต้องมีรถอ่ะ คือในชีวิตประจำวันของนักศึกษาเนี่ยถ้าไม่มีมันก็มีชีวิตอยู่ได้แล้วถ้าเราใช้ชีวิตในโซนมหาลัยเนาะก็คือเช้าไปเรียนเย็นกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกายหรืออะไรแถวนั้นอะ hang out แถวนั้นมันอยู่ได้ไหมได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าการมีรถอ่ะมันจะทำให้เรา ชีวิตเรา fulfill มากขึ้นได้รู้จักอเมริกามากขึ้นนะครับก็ คือภรรยาอ่าก็มีรถเหมือนกันนะครับอ่าก็ หลังจากที่ย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้วก็คือก็ก็ขายไปคันหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องมีสองคันใช่ไหมครับก็วันธรรมดาก็เราก็เออใช้ชีวิตอยู่บริเวณนั้นแต่วันอ่าวันหยุดหรือวันอะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อของมาเตรียมหรือไปอ่าไปท่องเที่ยวเงี้ยก็ก็ใช้แชร์กันก็พอนะครับ แล้วก็อ่า อ่าโดยส่วนตัวก็คือจะมีรถนะครับก็มี Ford Focus คัน คันนี้ครับปีสองพันสามแล้วก็มี มีอ่า มี Honda อ่า Civic ด้วยนะครับปี สองพันเก้า แล้วก็มี Camry นะครับ Camry ปี ปี สองพันสี่มั้งก็คือเลือกซื้อแบบมือสองที่สภาพดีๆครับเออ ก็หลังๆก็ที่ต้องขายเทอร์โบไปก็มันยังไม่เสียอะไรแต่ว่าด้วยความที่มันนะมันรถอเมริกันอ่ะเราก็มันเริ่มจะ มีอะไรแบบไอเนี้ยเราก็เคยอยู่เมืองไทยเราก็เคยขับแต่รถญี่ปุ่นไง <laughs> เราก็เลย มีความวางใจมากกว่าที่จะใช้รถญี่ปุ่นเนาะมันมันดูแบบ durable มากกว่านะครับ แล้วก็ถ้ามีรถอ่ะก็แนะนำว่าต้องมีอู่ประจำนะครับ อย่างที่บอลติมอร์เนี่ยก็ไปรู้จักพี่คนหนึ่งนะครับพี่คนไทยนะครับที่เขาย้ายมาแล้วเขาเปิดอู่นะครับก็ค่อนข้างช่วยได้มากนะครับก็เขาจะแนะนำเวลาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับแกเนี่ยแกก็จะดูให้หมดนะครับก็ไป รู้จักคน ช่างไว้นะครับมันก็จะช่วยได้มากนะครับ แล้วก็ ตอนช่วงช่วงไม่มีรถเนี่ยก็อย่างเนี่ยรูปเราอ่าเราก็จะเช่ารถเที่ยวกันเนาะช่วงแรกๆก็คือจะเที่ยวอันเนี้ยเที่ยวเดลาแวร์อย่างเงี้ยอ่าแถวเดลาแวร์เพนซิลเวเนียช่วงแรกๆก็เป็นนักเรียนอยู่ก็จะเช่ารถรถเล็กๆอย่างเงี้ย <laughs> เกียร์โตโยต้าอย่างเงี้ยจำไม่ได้ว่าเรียกชื่อชื่อว่าอะไร คือบางทีบางทีที่นู่นอ่ะมันจะมันจะไม่ได้ชื่อคือเป็นรุ่นเดียวกันแหละแต่เวลาเรียกเขาอาจจะเรียกต่างกันนะครับ อันนี้รู้สึกจะโตโยต้าโคโรล่าเหมือนกันมั้งเขาไม่ได้เรียกวีออสหรือไงจำจำไม่ได้แต่แต่อย่างนิสสันเงี้ยนิสสันเทียนาที่เมืองไทยเรียกเทียนาใช่ไหมที่อเมริกาเขาจะเรียกนิสสันอัลติมาอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่ารถเล็กอ่ะต้องอย่างหนึ่งคือตอนแรกเราเช่ารถเล็กไงแล้วแบบโหขับแบบ มัน นึกสภาพอะรถเล็กรถเล็กแล้วขับในถนนที่ใหญ่ในไฮเวย์ที่ใหญ่อะ กว้างใหญ่แล้วมันต้องขับด้วยความเร็วสูงแล้วรถรอบๆนี่คือ ใหญ่หมดเลยอ่ะเขาขับกันได้ด้วยความเร็วสูงไงเพราะรถเขาใหญ่เครื่องมันใหญ่ใช่ไหมแล้วเรารถเล็กมัน หนึ่งคือมันเออ เร่งความเร็วสูงแล้วมัน ค่อนข้างแบบใช่ไหมแรงสั่นสะเทือนอย่างเงี้ยเออมันก็เลย แล้วรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจด้วยนะครับอ่า อย่าง Civic เนี่ยก็เคยเคยขับไปนะจากบัลติมอร์ Civic หนึ่งจุดแปด ลิตรอะ <laughs> เครื่อง หนึ่งจุดแปด ขับจากบัลติมอร์ไปฟลอริดาเลยอะ <laughs> แล้วแบบโอ้ขับไปนี่แบบปวดมากนี่ปวดทั้งตัวเลยแบบมันขนาดถนนเรียบนะมันมันเหมือนมันมีแรงสั่นอะเออ ก็เลยเออไม่ไหวละก็เลยเปลี่ยนมาใช้แคมรี่ไงแคมรี่นี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็คือแคมรี่อย่างบ้านเราเนี่ยถือเป็นรถใหญ่นะแต่ที่ที่นู่นน่ะเขาถือเป็น mid-size นะ mid-size car mid-size เท่านั้นเองถ้าใหญ่กว่านั้นก็ full size เนี่ยต้องเป็นโตโยต้าอาวารอนอย่างเงี้ยใช่ไหมโตโยต้าคราวอะไรเงี้ยเออ แล้วก็ถ้าเป็นรถอย่างที่โชว์ไปเมื่อกี้เขาเรียกว่า compact car นะครับก็คือเป็นรถเล็กขับในเมืองพอได้อะแต่ถ้าขับแบบออกนอกเมืองเงี้ยซึ่งมันก็ต้องออกนอกเมืองอยู่แล้วใช่ไหมมันจะค่อนข้างเหนื่อยอะเวลาเราไปซื้อของซื้ออะไรอะเออ เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน ครับก็ก็ควรจะใช้รถใหญ่ๆเพราะว่าถนนมันมันดีไงแล้วก็รถมันไม่ได้ติดมากมันก็วิ่งทำความเร็วได้ดีมันก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ อ่าหลังๆอ่ะถ้าเที่ยวรอบๆก็คือจะจะขับรถไปตลอดเลย ขับรถไปตลอดเลย หรือถ้าไปอย่างไปแคลิฟอร์เนียไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเช่ารถนะครับเช่ารถขับนะครับอย่างเนี้ยไปแคลิฟอร์เนียไป Route หกหกก็คือไปเช่ารถนะครับอันนี้ก็เป็น อ่า Chrysler นะครับ Chrysler นะครับก็เป็น convertible ก็คือเปิดประทุนนะครับก็อยากจะขับรถอะไรที่ที่ไม่เคยขับที่เมืองไทยนะครับ Chrysler สามลิตรนะครับเครื่องแล้วก็อันนี้ก็คือ Ford Mustang นะครับแบบ convertible เปิดประทุนก็คือ ค่าอ่าช่วงนั้นคือทำงานแล้วก็คือเริ่มมีมีเงินนิดนึงก็พอได้แล้วมันก็ไม่ได้มันไม่ได้แพงมากนะครับค่าเช่ารถพวกนี้รู้สึกจะ ห้าร้อยหกร้อยเหรียญมั้งสามวันอะไรเงี้ยเออถ้าจำไม่ผิดนะก็คือคือมันพอได้ไงเราเพื่อให้เรามีประสบการณ์ขับรถ อ่านิดหน่อย อ่า เพราะงั้นก็คืออยากสรุปว่าก็คือถ้า นะครับ ถามว่ามีชีวิตในสไตล์นักศึกษาอยู่ในบริเวณมหาลัยเนี่ยโอเคไหมไม่มีรถโอเคนะครับทำได้ครับแต่มันจะรู้สึก ค่อนข้างลำบากอะถ้าเราต้องออกไป นอกเหนือจากโซน มหาลัยอะ <laughs> เพราะงั้นมีรถก็คือมันจะ fulfill กว่าแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายกว่าแล้วรถมันก็ไม่ได้แพงแล้ว นั่นแหละ อะไรที่มันเป็นแลนด์มาร์กอะสมมุติเราอยากไปเที่ยวหรือเราอยากไปธรรมชาติเนี่ยมันจะอยู่ห่างออกไปหมดเลยนะครับ งานเขาดีไซน์ใช้รถ เว้นแต่นะครับเว้นแต่มีข้อยกเว้นเช่นกรณีที่อ่าอย่างไปอยู่เมืองใหญ่ๆจริงๆอ่ะเช่นนิวยอร์กอย่างเงี้ย นิวยอร์กคือมันก็ หนึ่งระบบ subway มันครอบคลุมไงถึงแม้มันจะเออสกปรกหน่อยนะแล้วระบบ subway มันค่อนข้างดีนะครับแต่มัน อ่าดูโทรมนิดนึงเทียบกับเมืองไทยแล้วก็สองคือเรื่องที่จอดรถหายากมากนะครับ ก็คือถ้าอยู่นิวยอร์กเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นต้องมีนะครับ <laughs> ถ้าอยากไปเที่ยวก็เช่าเช่าเอาดีกว่าอย่างพี่ตอนไปนิวยอร์กเนี่ยก็คือ ส่วนใหญ่อะจะนั่งรถบัสไปนะครับเคยพูดเรื่องรถบัสครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมเรื่องอ่าเกรฮาวที่นั่งจากฮอตันไปบัลติมอร์อันนั้นก็ค่อนข้างไกลแต่ถ้าเป็นแบบไม่ไกลกันมากอย่างอ่า บัลติมอร์ไปนิวยอร์กอย่างเงี้ยเออมันจะมีแล้วมันเป็นเส้นทางที่ popular ไงมันจะมีรถบัสบริการซึ่งค่อนข้างดีเขาจะไม่ไปจอดในที่ที่เสื่อมโทรมเขาจะไปจอดในจุดที่ อ่าดีอ่ะอย่างเมกาบัสหรือ เมกาบัสนี่รู้สึกจะจอดในเมืองเลยด้วยซ้ำมั้งมันมีเมกาบัสกับโบสบัสอ่ะสมัยนั้นอ่ะเออก็ค่อนข้างสะดวกแล้วราคาโอเคแล้วถ้าที่ขึ้นก็ขึ้นอ่าสะดวกด้วยนะครับ ไม่ไม่อันตรายอันนี้เป็นข้อแตกต่างนะครับกับนั่งรถบัสไม่ใช่แบบคิดไปแล้วคือมันมันมันไม่เหมือนกันนะครับนี่ต้องแยกนะครับ ก็ มีครั้งหนึ่งเคยขับรถไปนิวยอร์กเหมือนกันนะครับแต่ใช้วิธีก็คือไม่ได้ขับเข้าไปใน เอ็น วาย ซี นะก็คือไปจอดที่นิวเจอร์ซีย์นะครับโฮโบเกนมันจะเป็นเมืองที่ อยู่ตรงข้ามฝั่งของแม่น้ำฮัดสันเลยนะครับไปจอดที่นิวเจอร์ซีย์เสียค่าจอดแล้วก็ นั่งรถไฟเข้าไปใน เอ็น วาย ซี นะครับอย่างนั้นมันมันจะถูกกว่าไปนั่งรถขับรถเข้าไปใน เอ็น วาย ซี อ่ะรถก็ติดที่จอดก็หายากแพงด้วยอย่างเงี้ยเออ เออก็เลยใช้วิธีนั้น หรืออ่าอีกเมืองหนึ่งที่เคยไปอย่างบอสตันเนี่ยบอสตันบอสตันจริงๆอ่า subway เขาค่อนข้างดีนะยังเป็นเรียกว่าทีอ่ะเออ ก็ก็ค่อนข้างดีแต่ว่ามันก็ ถ้ามีรถมันก็ดีเหมือนกันมันยังไม่ได้ขนาดใหญ่เหมือนแบบนิวยอร์กอ่ะมันเออมันยังพอแบบ หาที่จอดหาอะไรได้อ่ะ เอออันนี้อันนี้ก็เอ่อ แล้วแต่สไตล์นะแต่ว่าว่าถ้าสไตล์อเมริกันเนี่ยสไตล์อเมริกันจริงอ่ะก็คือการขับรถการ road trip อย่างเงี้ยมันมันจะค่อนข้างเป็นไฮไลท์ของการของการไปใช้ชีวิตที่อเมริกานะครับเคยมีผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับผู้ใหญ่คนไทยนะครับเขาท่านก็เคยแนะนำเลยว่าถ้าถ้า you ไม่มีรถเนี่ยเหมือน you ไม่มีขาเลยนะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันจำเป็นขนาดนั้นรถนะครับในอเมริกาก็คือ ถ้าถ้าไปเรียนก็ วางแผนซื้อไว้ก็ดีครับเป็นรถเอ่อมือสองมือสามสภาพดีๆอ่ะราคามันก็ไม่แพงอย่างพี่ก็ใช้มือ มือสองมือสามมาตลอดมือมือสามมือสี่ด้วยซ้ำแต่ถ้าดูแล้วสภาพมันดีอ่ะเออก็ก็โอเค มันจะมีประกาศขายอยู่หลายๆเว็บเนี่ยอย่าง Craig Craigslist อย่างเงี้ยก็ขายรถด้วยแล้วก็เรามีวิธีเช็คประวัติจาก Kelley Blue Book ไงอันนี้มันค่อนข้างดีมันโกหกไม่ได้นะคือเราเราก็ใช้วิจารณญาณเอาอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับเป็นเป็นเป็น American style อันนี้เราก็ฝากอีกนิดนึงแล้วเราต้องแยกไง American style ใช่ไหมหนึ่งเลยคือเราจะไปใช้ logic ของการอยู่เมืองไทยไป อ่าไปอ่าไปใส่กับการอยู่ที่อเมริกา มันก็ ถามว่าทำได้ไหมพี่อย่างที่เล่าไปพี่ก็เคยทำมาแล้วนะครับมันก็มันก็อยู่ได้แต่ว่าเราจะซึมซับเอาประสบการณ์เอาอะไรแบบอเมริกันจริงๆหรือเปล่าอันเนี้ยมัน ก็ เราอาจต้องเปลี่ยนวิธีคิดเป็น logic แบบอีกแบบหนึ่งนะครับของเป็น logic สไตล์อเมริกันเนี่ยแล้วเราอยากซึมซับจริงๆแล้วก็มันก็จะไม่เหมือนกับ logic เหมือนเราไปอยู่ยุโรปใช่ไหมยุโรปก็ อีกแบบหนึ่งซึ่งอ่าออสเตรเลียก็อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งต้องต้องไปถามคนที่เคยไปนะเพราะว่าพี่ไม่ไม่เคยไปใช้ชีวิตอย่างนั้นนะครับเนี่ยเพราะงั้น อ่าเพิ่งเขียนเรื่อง logic ไปเลยนะครับต้องใช้ logic ของอีกที่หนึ่งอะไปใช้อีกที่หนึ่งมันก็อาจจะไม่ค่อย effective เท่าไหร่นะครับถามว่าอยู่ได้ไหมมันอาจจะอยู่ได้แต่มันอาจจะไม่ fulfill ประสบการณ์ของเรานะครับเราไปอยู่ที่นู่นทั้งทีก็แหมเนาะต้องแบบ เอาให้มากที่สุดอย่าไปบางทีก็ต้องคิดออกจากกรอบนิดนึงอย่าไปเสียดายเงินแต่ว่า เสียเงินไปคือเราเราเราไปอยู่นู่นเราก็ต้องเอาให้มันได้ประสบการณ์ อ่าให้มากที่สุดนะครับบางทีเราก็ต้อง อ่ายอมจ่ายเพื่อเพื่อให้ได้อะไรกลับคืนมานะครับเพื่อประสบการณ์ที่มัน เออไอ้นี่อย่าไป เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะครับเออ <laughs> อย่างนี้แล้วกัน <laughs> บางทีเนี่ยแหละการไปอยู่อย่างเงี้ยเออมันต้อง เออ revise ตัวเองใหม่ revise ความคิดตัวเองใหม่นะครับแล้วก็พิจารณาใหม่ อย่างเงี้ย ครับก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณมากครับ